สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะทุกท่าน วันนี้ก็มาพบกัน วันนี้เวลา 4 ทุ่มแล้ว ยังไม่ได้นอนนะคะ <laughs> ก็ อยากมาเล่าให้ฟัง อยากมาเล่าถึง พอดี พอทำธุระเสร็จแล้วก็ นี่เลย โชว์หน่อย โชว์ดอกไม้ วันนี้เราถือว่าเรามาคุยกันเล่นๆ ฟังอะไรเล่นๆดีกว่า ก็ถือว่าฟังเพลินๆนะคะ ก็เป็นคนที่ชอบเรียนรู้ แล้วก็ชอบฟังข้อมูล นู่นนี่นั่น แล้วก็กรองดูว่าอันไหนนี่มันพอจะเป็นไปได้หรือมันใช่หรือมันอะไรอย่างเงี้ย ก็ ทราย ก็ใช้เวลาฟังมาเป็นปีๆแล้วแหละ ตั้งแต่โควิดแรกๆ จะบอกว่าก็เราว่างใช่ไหม โควิดอ่ะ เขา ช่วงยุคโควิดเนี่ยคือ ได้ยินเสียงเครื่องบินไหม อาจจะได้ยินเสียงเครื่องบิน อาจจะได้ยินเสียง มอเตอร์ไซค์หรือรถวิ่งผ่านหน่อยนะคะ ก็ ช่วงยุคโควิดอ่ะ คือช่วงโควิดแรงๆ ก็คือจะเป็น work from home ว่าง ว่างไม่พอ ช่วงนั้นน่ะมันเป็นช่วงที่ทุกคนกลัวเนาะ พอกลัวเสร็จทีนี้ทำอะไร ก็ฟังคลิป ที่เขาพูดถึงก็คือพยายามฟังว่า มันจริงไหม มันถึงเวลาแล้วเหรอ ตอนนั้นนะ ตอนนั้นคิด ถึงเวลาแล้วเหรอ ใช่เหรอ นู่นนี่นั่นเหรอ อะไรอย่างงี้ ทีนี้ ก็เหมือนกับ ได้ฟัง คือจะมีหลายช่องมากที่พูดถึงยุคศรีวิไลอ่ะ จะ เริ่มมาตั้งแต่โควิด ก็คือเขาบอกว่า คือเหมือนกับเป็นช่วงล้างอ่ะ อันนี้คือโปรดใช้วิจารณญาณในการชมนะคะ ก็ คอมเมนต์แบบน่ารักน่ารักนะคะ ให้กำลังใจกันนะ แต่ต้องบอกว่าทรายไม่พูดหลอกลวง <laughs> อะไรที่ไม่มีประโยชน์เราจะไม่พูด <laughs> ทีนี้คือ ที่มาเล่าเนี่ย คือทราย มันเหมือนกับว่าทรายรู้ข้อมูลเนี้ยมา ก็นานแล้ว จริงๆมีคุณลุงท่านหนึ่งที่ทรายเคยติดตามท่าน ท่านมักจะพูดเรื่องเล่าอ่ะ พูดเรื่องเล่าที่แบบเป็นแนวแบบ ไม่ใช่อดีตชาตินะ คือหมายถึง เป็นแนวที่มันจะเกิดในอนาคตอ่ะ แต่เป็นแนวที่ เป็นไปในทาง คืออะไรที่มันจะเกิดในอนาคตอ่ะเขาก็เรียกว่าความเชื่อกันทั้งนั้นถูกไหมเพราะเราต้องเจอก่อนต้องเห็นก่อนพิสูจน์ก่อน เราถึงจะเชื่อ ซึ่งณวันนั้น มาถึงวันนี้ ความเชื่อนั้น มันเริ่มมาจริงๆมันก็เริ่มเป็นจริงๆ ทีนี้ ก็จะเข้าเรื่อง คือคุณลุงท่านก็พูดถึงยุคศรีวิไล อาศัยก็ฟังมาตอนเนี้ย คือถ้าจะให้บอกว่า ไหนเอาคุณลุงมายืนยัน หลังจากที่ใส่ไปทักท่าน ปิดเฟซเอ้ยไม่ใช่เฟซบุ๊ก <laughs> ปิด YouTube หายไปไหนไม่รู้ เปลี่ยนชื่อหรือเปล่าไม่รู้แต่ว่าพยายามที่จะ search ข้อมูล ที่เราเคยฟังก็ไม่เจอลิงก์ที่เราเคยแชร์มาจะฟังใหม่ก็ไม่มี ก็คือ <laughs> เหมือนกับพอเราไปทักหายไปเลย ทีนี้ถ้าคุณลุงบังเอิญมาฟังต้องบอกว่าคิดถึงนะคะ <laughs> อยากฟังต่อ มันก็เป็นเรื่องเล่าใครนอนไม่หลับก็มานั่งฟังได้นะคะ คือ ก็มีหลายช่องที่ตอนนั้นนะเขาก็เข้าใจกันว่าโควิดเนี่ยเป็นจุดเริ่มต้นของยุคศรีวิไลแน่เลย เราเองมาถึงวันนี้เราก็เชื่ออย่างนั้นนะ ก็เชื่ออย่างนั้นแหละเหมือน ทุกอย่างมันก็เริ่มเกิดมาเรื่อยๆเรื่อยๆ คุณลุงท่านพูดว่า คุณลุงท่านคือท่านไม่ได้บอกว่าศรีวิไลเนี่ย จะเหมือนแบบประเทศไทย มีอะไรอะ แบบของต่างประเทศที่แบบ ศรีวิไลเปิดไฟทั้งคืนมันไม่ใช่แบบนั้นนะคะ สำหรับทรายสิ่งที่ทรายมองและทรายเข้าใจและทรายรู้สึกเนี่ยศรีวิไลอ่ะมันก็คือ ความสว่างอ่ะมันคือความสุข มันคือ ความรักความสามัคคีความเข้าอกเข้าใจแล้วก็ คิดดีพูดดีทำดีต่อกันมากกว่าเอาง่ายๆว่า จุดเริ่มต้นน่ะตั้งแต่โควิดมาเท่าที่ใส่เห็นน่ะคือทุกคนก็จะอยู่ในความกลัวเนาะไม่อาจจะไม่ใช่ทุกคนก็ได้อาจจะมีเป็นบางคนที่แบบ มาในทางธรรมปล่อยวางได้ คนที่มาในทางเนี้ยคนที่ทำสวดมนต์นั่งสมาธิไม่ว่าจะศาสนาไหนนะคะ เขาก็จะ เหมือนแบบ เขาก็จะพยายามอะเซมั่นใจว่าเขาใช้ความพยายาม บางคนใช้ความพยายาม บางคน เขาเรียกอะไร มันเป็น นิสัยที่ติดตัวมา นานอะใช้นานอะมันก็ติด แต่พอรู้ตัวตั้งสติได้ไม่พูดดีกว่า คิดดีพูดดีทำดี แล้ว คือไม่ใช่ว่าเราคิดดีพูดดีทำดีคนเดียวไง ทุกคนทำ คนที่อยู่ตรงข้ามเราทำ คนที่อยู่ข้างๆเราทำ ก่อนที่จะพูดอะไร ก่อนที่จะทำอะไร คนนั้นถ้าเราพูดไปเขาจะรู้สึกแย่ไหม เขาจะรู้สึกยังไง ถ้า พูดแล้วมันแย่ พูดแล้วมันต้องฆ่ากัน พูดแล้วไม่มีปัญหาก็ เขาก็เลี่ยงที่จะไม่พูด อันนั้นก็คือจุดเริ่มต้นของยุคศรีวิไล เพราะอะไร เพราะกลัว เพราะคิดว่าไม่รู้ว่าโควิดจะฆ่าชีวิต ไปเมื่อไหร่ กลัวต้องไปชดใช้ กลัวไปนรกนี่อะไรแบบนี้นะ ก็ เอาจริงๆนะ สวรรค์มีจริง จะบอกว่าไซเคยนิมิตเห็นสวรรค์ด้วย อันนี้เล่านะ อันนี้เล่า แต่มันเป็นนิมิตจริงๆที่เราเห็น ก็คือ เหมือนในหนังเรื่องจักรๆวงศ์ๆเลย ภาพที่เห็นบนสวรรค์อะ คือต้องบอกว่า ไซนับถือพุทธศาสนาไง ก็จะเห็น พระที่ไซ บูชานับถือ อยู่บนสวรรค์ ข้างบนเนี่ย เขาจะนุ่งขาวห่มขาว สิ่งที่เขาทำก็คือปัดกวาดเช็ดถูพระพุทธรูป ทุกคนบนนั้นส่วนใหญ่จะทำอย่างนั้น แล้วก็ปัดกวาดเช็ดถูบริเวณโดยรอบ ที่ตั้งพระพุทธรูป ส่วนใหญ่เขาจะทำแบบนั้นกัน แล้วก็ ข้างล่างเราเนี่ย เราจะไม่เห็นขาเรานะ เราจะเห็นเหมือนเป็นเหมือนเมฆอะ ปุยเมฆขาวๆแบบนั้นเลย ข้างล่างเป็นปุยเมฆ แต่เราไม่ได้เดินนะ ข้างบนอะคือ อันนี้เป็นเรื่องเล่า อันนี้เป็นเรื่องเล่านะ โปรดใช้วิจารณญาณในการชม แล้วก็ คอมเมนต์น่ารักน่ารักให้กำลังใจนะคะ <laughs> ก็ เวลาที่ คือ ก็เดินเล่นแหละ เดินเล่นแต่มันไม่ได้รับรู้ถึงว่าความรู้สึกของการเดินอะ แต่เราก็ก้าวขาปกตินั่นแหละ แต่ ถ้าเวลามีใครนึกถึงเราอะ หรือว่าเรียกเรา เราจะวาร์ปไปทันที อันนี้มีจริง มีจริงบนสวรรค์ <laughs> อันนี้เล่าจริงๆ เป็นเรื่องจริงที่เราเห็นนะ ก็ช่วงนั้นน่ะเราก็เห็น จังหวะว่ามีคนเรียกเรา บนนั้นอะ เราก็ พอได้ยินเสียงปุ๊บ เหมือนเรา ไปถึงตัวน้องคนนั้นเลยอะไรแบบเนี้ย มันก็ เพราะฉะนั้น นรกสวรรค์มีจริง ก็เลือกเอาค่ะว่าจะทำดีหรือจะทำอะไร <laughs> ก็ ทีนี้ถามว่ายุคศรีวิไลอะคืออะไร เราไม่ อันนี้ในความคิดเรานะ ในความรู้สึกเราอะ จากนี้ไปอะ คือเราอาจจะต้อง อันนี้เผื่อถ้ามีใครมาฟังก็ลองไปปรับใช้ ลองไปทำ ลองไปนำก่อน จริงๆเรามองว่าถ้า คือตอนนี้คือเศรษฐกิจมันก็ยังไม่ดี จริงๆพ่อหลวงที่ท่านบอกเอาไว้อะ เศรษฐกิจพอเพียงใช่ไหม ปลูกอะไรกิน ปลูกอะไรที่แบบ สามารถกินได้อะ ถ้าให้นึกภาพอะ ไม่รู้ว่ามันจะไปถึงวันนั้นหรือเปล่า ภาวนาให้มันไปไม่ถึง แต่การป้องกันไว้เป็นเรื่องดี สมมุติเราไม่มีตังค์ ไม่มีตังค์แล้วจะเอาอะไรกินอะไรอย่างงี้ใช่ไหม มันซื้อไม่ได้ เพราะฉะนั้นก็ปลูกของกินไว้ เอามาประกอบอาหารเอง ทีนี้ก็อาจจะมีคนบอกว่าน้ำจะท่วมไหม น้ำท่วมแล้ว ปลูกอะไร พอน้ำท่วมมันจะไปเก็บอะไรกิน ใช่ไหม กว่าจะถึง ก็คือกว่าเราจะ ถึง คือช่วงยุคศรีวิไลอ่ะ มันก็จะมีการล้างเนาะ มันจะมีการล้างก่อน อะไรก็ตามที่มันจะมีการเปลี่ยนแปลงอ่ะ การเปลี่ยนแปลงมันจะแบบ ยากลำบากก่อน ต้องผ่านการยากลำบากก่อนมันถึงจะสบายแล้วก็มีความสุข มันมักจะเป็นแบบนั้น การเปลี่ยนปีพุทธศักราช เปลี่ยนปีศักราชอะไรก็เหมือนกัน มันก็จะมีแรงกระตุกที่ ค่อนข้าง แรงพอสมควร ทีนี้ คือเราก็ภาวนาแหละว่า น้ำอ่ะ ก็ไม่ได้มีใคร อยากให้ท่วมหรอก เราเองก็ไม่ได้อยากให้ท่วม แม้ว่าเราจะ ไม่ได้อยู่ในจุดที่ มีความเสี่ยงเรื่องน้ำท่วมก็ตาม แต่ สภาพภูมิอากาศ มันเปลี่ยนไป อย่างที่บอกว่า อย่างที่เคยบอกแล้ว <coughs> พายุมันแรงก็เพราะมันร้อน ไม่มีเสียงแล้ว <coughs> ก็พายุมันแรงก็เพราะมันร้อนค่ะ ทีเนี้ย เราก็อาจจะแบบต้องจับมือฝ่าฟันผ่านไปให้ได้ ถามว่า ทีนี้เดี๋ยวมันจะหลุดประเด็นยุคศรีวิไลเนาะ ก็ เราค่อนข้างเชื่อว่า เราไม่ค่อนข้าง เราเชื่อเลย ยุคศรีวิไลอ่ะ มันจะเป็นยุคที่คนช่วยเหลือกัน คนมีความรักใคร่สามัคคี <coughs> ปองดองกัน เป็นยุคที่ กว่าจะผ่านไปถึงอ่ะ ค่อนข้างยากลำบากพอสมควร อาจจะเศรษฐกิจนู่นนี่นั่น เป็นยุคที่ศาสนาเฟื่องฟู ทีเนี้ย คือเราก็เป็นคนที่ติดตามข่าวสารบ้านเมือง อันนี้เราคิดนะ อันนี้เราคิด หลายๆอย่างที่มันเกิด ซึ่งตอนแรกอะประเทศไทยอะเกือบจะแตะเบอร์หนึ่งแล้ว คือจริงๆต้องบอกว่าประเทศไทยได้รางวัลที่หนึ่งเยอะมาก เยอะมากๆ ซึ่งเรายังรู้สึกดีใจไปด้วยเลยนะ ว่าแบบโหประเทศเรา เฮ้ย เดี๋ยวก็ที่หนึ่งอันนี้ เดี๋ยวก็ที่หนึ่งอันนั้นโหนักท่องเที่ยวให้ความสนใจ ทีเนี้ย คือด้วยความที่เราเองอะ ตัวเราเองก็เป็นคนที่ชอบสวดมนต์ไหว้พระเนาะ ชอบในเชิง ก็คือสืบเนื่องมาจากโควิดนั่นแหละ ก็เริ่มต้นมาจากตรงนั้น ชอบทำสมาธิ แต่เราก็ชอบติดตามข่าว เราเป็นคนที่ชอบดูข่าว เพื่อที่จะได้รู้ว่าข่าวสารบ้านเมืองไปทางไหน เพราะเราก็ขายของ บางทีเราก็ขายของอะไรเงี้ย จะได้รู้ว่าเอาอะไรมาขายดี <laughs> ประมาณนั้น ทีนี้ การเรามองว่าตอนนั้นมันก็จะมีอยู่ช่วงหนึ่งที่แบบ ตัวเราเองอ่ะ เราอยากให้วันพระก็คือวันพระอ่ะ คือเราก็ไม่รู้นะว่าอยู่ๆอ่ะ ตอนเนี้ย ตอนหลังเนาะ คือถ้ามองในเชิง วิทยาศาสตร์อะ ก็คือหลายๆประเทศเขาก็ต้องดึงลูกค้า ต้องหาจุดแตกต่างหาจุดเด่นของประเทศตัวเองเพื่อที่จะมาดึงดูดไปถูกไหมคะ ดึงดูดให้ประเทศเขาได้รายได้จากการท่องเที่ยว ตอนแรกเราก็บูมท่องเที่ยวมากเลย แต่เราอะอันนี้เราสังเกตเราเองนะ แต่คนอื่นอาจจะไม่ได้คิดเหมือนเราก็ได้ เราสังเกตว่าคือเราเชื่อแล้วก็มั่นใจว่าประเทศไทยมีเทวดา มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครอง มีครูบาอาจารย์ แล้วแต่ละครูบาอาจารย์อะก็จะให้ความสำคัญกับศาสนา ทุกศาสนา ท่านก็คงอยากจะเห็นคนมีสติ ท่านก็คงอยากจะเห็นคนมีความสุข แต่ความสุขในที่เนี้ยคือมันไม่ได้แบบว่ามอมเมาไง แต่เราก็เข้าใจไง แต่ที่เราจะ คือเราเข้าใจว่าแบบทุกอย่างมันต้องรันไป เพื่อที่จะแบบปากท้องอะไรอย่างเงี้ย อันเนี้ยเราก็เข้าใจนะ แต่ทีเนี้ยคือเราสังเกต อันนี้ต้องบอกว่ามันเป็นแค่ความสังเกตของเราอะ หลังจากที่ประกาศในเรื่องของอะไรที่เกี่ยวกับวันพระเนี่ย หลังจากที่ประกาศว่าวันพระมีสุราได้ อย่าลืมว่าอันนี้คือเป็นความคิดเรา มีศีลข้อหนึ่งที่สุราเมรยะ นึกออกปะ ไม่แน่เราก็ไม่รู้ว่ามันเป็นอย่างนั้นหรือเปล่า อะไรอย่างงี้ไง เรา อันนี้เราแค่มันเป็นความคิดของเรา มันเป็นความเอ๊ะของเรา มันเป็นความรู้สึกของเรา พอปลดล็อกแล้ว เอาจริงๆอะ เท่าที่เราสังเกตเรารับรู้หรือเราเห็นมา แม้จะไม่ได้มีการปลดล็อกอย่างเป็นทางการอะ เขาก็ขายได้ เขาก็เห็นเขาขายอยู่ดี นึกออกไหม ทีเนี้ย คือพอมีการปลดล็อกปุ๊บ คือทุกศาสนาจะสอนให้คนมีสติ สอนให้คนมีปัญญา สอนให้คนรักกัน ทีนี้พอเป็นในเรื่องของสุราเมรยะ ต่อเอาเองนะ สุราเมรยะปุ๊บ มันจะเป็นยังไงอะ สุรา เมื่อสุรามาสิ่งใดเกิดขึ้น ทีนี้สังเกตไหม คือเราดูข่าวนะ เขาบอกว่านักท่องเที่ยวหาย เกี่ยวไหมล่ะ จากตอนแรกขึ้นเบอร์1 อันนี้เราเอ๊ะ อันนี้เราเอ๊ะ <laughs> ก็แค่เล่าให้ฟัง เพราะว่าเรามองว่าศรีวิไล คือในความรู้สึกของเราศรีวิไลเนี่ย เป็นประเทศที่ คือถ้าคนมีความสุข มีความสุขจากอะไร สุขจากตัวเองก็สุข คนรอบข้างก็สุข สุขจากความพอเพียงหรือเปล่า สุขจาก การร่วมด้วยช่วยกัน การช่วยเหลือกัน เราสังเกตดูเราติดตามข่าวมาประเทศไทย ประสบความสำเร็จจากการช่วยกัน ถูกปะ เราได้ขึ้น มาตลอดเลยอะ เท่าที่เราดูข่าวก็จากการช่วยกัน เราได้เป็นที่สนใจก็จากการเปลี่ยนแปลงจากการช่วยกันทั้งนั้นเลย ทีเนี้ย เราก็เลยมั่นใจว่าศรีวิไลน่าจะเป็นแบบนั้น คือถ้า จริงๆ คือถ้ามันเกิดอะไรรุนแรงมาก มากๆอ่ะ ก็ลองดูนะคะ อันนี้ก็เป็นอีกแนวทางหนึ่ง คือ จริงๆ นโยบายบางอย่าง <laughs> โอ๊ย เราไม่ได้นี่นะ อันนี้เราแค่มองว่า การให้งาน การอะไรแบบเนี้ย เราว่าคงไม่ได้มีปัญหาอะไรหรอก แต่ วันพระก็คือวันพระไหมเราว่านะ จริงๆมันเป็นอย่างเดิมไหม อันนี้คือเราไม่ได้การันตี แต่เราให้สังเกตเอา เพราะว่าเราติดตามอะ แล้วเราก็ ช่างเอะอะ <laughs> ก็เลยแบบมาไลฟ์เล่าให้ฟังว่า เห็นคนพูดถึงยุคศรีวิไลเป็นยังไง เราก็เลยมาบอกแนวทางที่เรา คิดว่าศรีวิไลจะเป็นยังไง อะไรอย่างเงี้ยค่ะ เป็นยุคที่คนดีเยอะ ก็ตั้งแต่โควิดเนาะ พอเขา เริ่มกลัวการตายขึ้นมา กลัวว่า จะตายในเวลาอันใกล้หลังจากที่ติดโควิดอะไรเงี้ย เขาก็เริ่มเป็นคนดีกัน เริ่มรักกัน เริ่มมีแต่ข้อมูลดีๆให้กัน เริ่มมีแต่การพูดดีๆให้กัน ทีเนี้ย แรกๆช่วงนั้นดีหมด อะไรก็ดี ทีเนี้ยพอมันก็เป็นปกติไหม เราก็มองว่ามันเป็นปกติอะ คือพอหลายๆอย่างมันเข้าสู่ ช่วง ปกติไม่มีอะไรอะ มันก็ พอเริ่มแบบเหมือนเขาเรียกอะไรวางใจ พอเริ่มวางใจ ก็เริ่มจะ มีอะไรเข้ามาเหมือนเดิมอะ อันนี้ลองดูนะคะ พอมีอะไรเข้ามาเหมือนเดิม มีการ อาจจะ ไม่เข้าใจกันหรอ หรืออาจจะแบบนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ย อาจจะพูดไม่ดีใส่กัน อาจจะอะไรกันเนี่ย ก็คือ มันก็เริ่มมีปัญหา มันก็เริ่มมีเรื่องแล้ว อันนี้จากการสังเกตแล้วก็ ชวนคิดชวนคุยเฉย ถูกไหมล่ะ แต่จริงๆอะถามว่าภัยพิบัติมันก็ทั่วโลก ยุคนี้มันก็เป็นยุคนั้นอะ พอรู้แล้วอะมันก็เลยทำให้คนค่อน มันก็น่ากลัวแหละ เราดูข่าวพายุหมุน ความรุนแรงเราก็เคยเจอ ลมแรงตอนกลางคืน เรายังคิดเลย ตอนนั้น ก็โชคดีที่ต้นไม้มันแข็งแกร่ง ก็เลยไม่ตีหลังบ้านเราอะไรอย่างงี้ ก็ตอนนั้นก็ยังคิดอยู่ แต่ก็คือเราก็เข้าใจว่า ก็พายุเข้าอ่ะ เพราะมันร้อน มันเป็น กรรมมวลรวมที่ต้องรับ ก็รับรู้ แล้วก็ระมัดระวัง แก้ไข ใครมีเวลาก็แก้ไข ใคร คิดว่า มันไม่น่าจะทัน ก็ระมัดระวัง ฝนตกห้ามออกข้างนอก ปิดโทรศัพท์ คือ มันต้องบอกความร้อนมันก็ไม่ธรรมดานะคะ หน้าร้อนมันก็ไม่ธรรมดา มันจะมาแบบ คิดว่าร้อนวันนี้จะ ทำแบบปีที่แล้วไม่ได้อีกแล้ว ฝนปีนี้ก็เหมือนกัน ทุกหน้าทุกฤดู <laughs> อันนี้ก็คือ เราก็ภาวนาแหละว่า ขอให้ข้อมูลเนี้ยมันเป็นประโยชน์บ้าง แล้วก็ ถ้าแก้ไขทันเราคิดว่าหลายๆอย่างก็อาจจะเบาลง ลองดูนะคะ กดไลค์ให้ด้วยนะ แต่ไม่ต้องแชร์ก็ได้ <laughs> ไม่ต้องแชร์ ไลค์เฉยๆ โอเค ถ้าจะคอมเมนต์ก็ เป็นคนอ่อนโยนค่ะ เป็นคนเขาเรียกอะไร เขาเรียก ไวต่อความรู้สึกเหรอ เซนซิทีฟ ให้กำลังใจกันดีกว่า ไม่ชอบก็ผ่านเลย <laughs> อะไรแบบนี้นะ แต่ก็ คือที่เราต้องบอกแบบนี้ก่อนอะ เพราะว่าเรารู้ว่า ใดๆก็ตามถ้ามาพูดลักษณะแบบนี้ คือมันก็จะมีความรู้สึกของคนที่เห็นต่าง ซึ่งการเห็นต่างไม่ได้แปลว่าเราถูกเขาผิด เพราะฉะนั้นน่ะ ก็ไม่เป็นไร แต่เราอะแค่ มันเป็นสิ่งที่เรา รู้ก็แค่นั้น สำหรับวันนี้นะคะก็ ขอบคุณสำหรับ การชมคลิปที่ผ่านมา ก็ไม่คิดว่าคลิปธรรมดานั้น จะได้รับการตอบรับเยอะขนาดนั้น <laughs> คือแบบมันก็เป็นแบบ grounding ไง อันนี้เกือบ คือเราไหนๆเราพูดถึง grounding grounding ก็คือ การรับพลังงานธรรมชาติ คือมนุษย์เราก็คือธรรมชาติ ร่างกายเราก็คือธรรมชาติ ก็มาจากธรรมชาติเหมือนกันดินน้ำลมไฟ การที่เรารับพลังงานใต้ต้นไม้อย่างเวลาเราได้รับลมเย็นๆเรามีความสุขไหม ลมเย็นที่ไม่ได้พัดเราปิวอะเราก็มีความสุขเนาะ ชอบ ต้นไม้เขียวๆ ให้พลังงานอย่างดี ดิน ก็ให้พลังงานอย่างดี มีอยู่ช่วงหนึ่งที่ ไปฟังเทศน์ฟังธรรมที่วัดชลประทาน ท่านเจ้าอาวาสท่านก็เทศนาให้ฟัง ชอบมาก คือท่านบอกว่าพระพุทธเจ้าของเราก็เกิดจากดิน ตรัสรู้บนดิน ปรินิพพานบนดิน <laughs> ท่านก็ชอบดิน ท่านชอบต้นไม้ ก็ไม่แปลกใจที่ ผู้ที่ บูชาท่านตามรอยท่านก็จะชอบต้นไม้ชอบดิน เพราะว่า ต้นไม้อะกับดินเนี่ยมีพลังงานชีวิตมาก ส่งพลังงานชีวิตให้เรามากๆเลยนะ ลองดู เดี๋ยววันหลังจะมาสอนการทำ grounding นี่ ก็สนับสนุนช่องได้นะคะ <laughs> ยังไม่ได้ทำ Super Thanks เดี๋ยวมาทำตอนนี้ไม่รู้ยังไม่ว่าง แล้วก็ คือก็จะพยายามหมั่น มาทำคลิป ที่ เป็นคลิปที่แบบอาจจะมาคุยเล่นอะแต่ก็จะแฝงในลักษณะที่ เราคิดว่ามีประโยชน์แล้วกัน เราจะไม่ส่ง สิ่งที่ไม่มีประโยชน์ให้ โอเคนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ เย้ บ๊ายบาย